ในพระสูตรปาฏิปุคคลิกสิบสี่ตั้งแต่ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน จะได้ร้อยเท่า ให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีล โยมให้ทานไปเนี่ย โยมรู้ไหมว่าเขามีศีลหรือทุศีล ถ้าเป็นปุถุชนที่ทุศีลได้พันเท่า ให้ทานกับปุถุชนที่มีศีลได้แสนเท่า ให้ทานกับ บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกาม บุคคลผู้ที่กำลังทำตนให้หลีกออกจากกามคุณห้าเนี่ย ได้แสนโกฏเท่า ขึ้นมาคือการทำบุญกับอริยบุคคลขั้นโสดาบัน นับประมาณไม่ได้ จะป่วยกล่าวไปยายถึงอริยบุคคลผู้สูงยิ่งขึ้น ในอริยบุคคลผู้สูงยิ่งขึ้นเนี่ยพระองค์ก็เทียบว่า ให้ทานกับโสดาบันร้อยรูป ไม่เทียบกับให้กับสกทาคามีหนึ่งรูป ให้ทานกับสกทาคามีร้อยรูปสู้ให้ทานกับอนาคามีหนึ่งรูปไม่ได้ ให้ทานกับอนาคามีร้อยรูปสู้ให้ทานกับ อรหันต์หนึ่งรูปไม่ได้ ให้ทานกับอรหันต์ร้อยรูปสู้ให้ทานกับพระปัจเจกผู้เจ้าหนึ่งรูปไม่ได้ ให้ทานกับพระปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูป สู้ให้ทานกับอรหันตสัมมาสัมพุทธะหนึ่งรูปไม่ได้ นี่เป็น ทวีเป็นจำนวนเท่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกไว้ ดังนั้นถ้าใคร ต้องการให้ทานมีอานิสงส์มากโยมก็เลือกให้ทานเอาเอง ตามเหตุปัจจัยของแต่ละคนที่มี